นิทานเรื่องความสำเร็จของวันชัย ในตลาดเช้าวันหนึ่งที่เต็มไปด้วยความคึกคัก วันชัย พ่อค้าหนุ่มผู้มีฝีมือในการทำอาหารทอด ได้ตั้งร้านเล็กๆของเขาอยู่ริมทางเดิน เขามีความภูมิใจในเมนูพิเศษของเขา นั่นคือไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอดเสียบไม้ ที่กรอบนอกนุ่มใน และน้ำจิ้มสูตรพิเศษที่เขาคิดค้นขึ้นมาเอง น้องนุ่น แม่ค้าสาวที่ขายของอยู่ข้างๆวันชัย เธอชื่นชมในความสามารถของวันชัย และมักจะช่วยเขาเรียกลูกค้าเสมอไก่ทอดกรอบๆจ้า อร่อยแน่นอนเธอร้องเรียกด้วยเสียงสดใส เนื้อทอง ลูกค้าประจำของวันชัย เธอเป็นหญิงสาวที่ชื่นชอบอาหารทอดเป็นชีวิตจิตใจ ทุกเช้าเธอจะมาซื้อไก่ทอดของวันชัยไปทานเป็นอาหารเช้าวันนี้ขอ5ไม้เหมือนเดิมนะคะเธอกล่าวพร้อมรอยยิ้ม วาริน เพื่อนของเนื้อทอง ที่เพิ่งย้ายมาอยู่ในละแวกนี้ เธอได้ยินคำชมจากเนื้อทองเกี่ยวกับไก่ทอดของวันชัย จึงตัดสินใจมาลองชิมดูขอลองชิมสักไม้ค่ะวารินพูดด้วยความตื่นเต้น เมื่อได้ลองชิม วารินก็รู้สึกประทับใจในรสชาติที่กรอบนอกนุ่มใน และน้ำจิ้มที่เข้ากันได้ดีอร่อยมากเลยค่ะเธอกล่าวชมด้วยความจริงใจ วันชัยยิ้มอย่างภูมิใจขอบคุณมากครับ ถ้าชอบก็แวะมาอีกนะครับเขาตอบด้วยความยินดี จากวันนั้น วารินก็กลายเป็นลูกค้าประจำอีกคนของวันชัย และร้านเล็กๆของเขาก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความสุขจากลูกค้าที่แวะเวียนมาไม่ขาดสาย วันหนึ่ง ขณะที่วันชัยกำลังเตรียมไก่ทอดสำหรับขายในวันรุ่งขึ้น เขาได้ยินเสียงหัวเราะ และเสียงพูดคุยดังมาจากหน้าร้าน เมื่อเขาเดินออกไปดู ก็พบว่าเนื้อทอง และวารินกำลังคุยกันอย่างสนุกสนาน วันนี้มีอะไรพิเศษ หรือเปล่าคะ วันชัยเนื้อทองถามด้วยความสนใจ วันนี้ผมลองทำสูตรใหม่ครับ เป็นไก่ทอดรสเผ็ดนิดๆครับ อยากลองชิมไหมวันชัยตอบด้วยความตื่นเต้น แน่นอนค่ะวารินตอบอย่างรวดเร็ว วันชัยนำไก่ทอดสูตรใหม่ออกมาให้ทั้งสองคนลองชิม เนื้อทอง และวารินต่างก็ประทับใจในรสชาติที่เผ็ดนิดๆแต่ยังคงความกรอบนอกนุ่มในเช่นเดิม อร่อยมากเลยค่ะ วันชัย สูตรนี้ต้องขายดีแน่ๆเนื้อทองกล่าวชม ใช่ค่ะ ฉันคิดว่าลูกค้าคนอื่นๆต้องชอบแน่ๆวารินเสริม วันชัยยิ้มอย่างมีความสุขขอบคุณมากครับ ถ้าทุกคนชอบ ผมจะทำขายเพิ่มแน่นอนครับ จากนั้นเป็นต้นมาไก่ทอดสูตรใหม่ของวันชัยก็กลายเป็นที่นิยมในตลาด ลูกค้าหลายคนต่างพากันมาลองชิม และกลับมาซื้อซ้ำ จนทำให้ร้านของวันชัยกลายเป็นร้านที่มีชื่อเสียงในละแวกนั้น เนื้อทอง และวารินยังคงเป็นลูกค้าประจำที่คอยสนับสนุน และให้กำลังใจวันชัยเสมอ ทั้งสามคนกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และร้านเล็กๆของวันชัยก็ยังคงเต็มไปด้วยความสุข และเสียงหัวเราะจากลูกค้าที่แวะเวียนมาไม่ขาดสาย วันหนึ่ง ขณะที่วันชัยกำลังเตรียมร้านตามปกติ เขาได้รับข่าวดีจากน้องนุ่นที่มาบอกว่ามีงานเทศกาลอาหารที่จะจัดขึ้นในเมือง และเขาได้รับเชิญให้ไปร่วมงานด้วย นี่เป็นโอกาสดีเลยนะวันชัยที่จะได้แสดงฝีมือให้คนอื่นๆ ได้รู้จักน้องนุ่นพูดด้วยความตื่นเต้น วันชัยรู้สึกดีใจ และตื่นเต้นมาก เขาตัดสินใจที่จะนำไก่ทอดสูตรพิเศษของเขาไปแสดงในงานนี้ พร้อมกับคิดค้นเมนูใหม่ๆเพื่อดึงดูดลูกค้า เมื่อถึงวันงาน เนื้อทอง และวารินก็มาช่วยวันชัยจัดร้านและให้กำลังใจเรามั่นใจว่าวันชัยต้องทำได้ดีแน่ๆเนื้อทองพูดด้วยรอยยิ้ม ใช่ค่ะ เราจะช่วยเรียกลูกค้าให้เองวารินเสริม ในงานเทศกาลอาหาร ร้านของวันชัยได้รับความสนใจจากผู้คนมากมาย ไก่ทอดของเขากลายเป็นที่นิยมอย่างรวดเร็ว ผู้คนต่างพากันมาลองชิม และชื่นชมในรสชาติที่อร่อย และเป็นเอกลักษณ์ วันชัยรู้สึกภูมิใจ และมีความสุขมากที่ได้เห็นลูกค้าทุกคนมีความสุขกับอาหารของเขา และรู้สึกขอบคุณเนื้อทอง วาริน และน้องนุ่นที่คอยสนับสนุน และช่วยเหลือเขาเสมอ หลังจากงานเทศกาลผ่านไป ร้านของวันชัยก็ได้รับความนิยมมากขึ้น มีลูกค้าใหม่ๆแวะเวียนมาไม่ขาดสาย และเขาก็ยังคงพัฒนาเมนูใหม่ๆเพื่อให้ลูกค้าได้ลองชิมอยู่เสมอ ในที่สุดวันชัยก็ได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากความสามารถเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากการมีเพื่อนที่ดี และการสนับสนุนจากคนรอบข้างที่ทำให้เขามีกำลังใจในการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง หลังจากที่ร้านของวันชัยได้รับความนิยมมากขึ้น เขาก็เริ่มคิดถึงการขยายธุรกิจให้เติบโตขึ้นไปอีกขั้น เขาเริ่มวางแผนที่จะเปิดสาขาใหม่ในย่านที่มีผู้คนพลุกพล่านมากขึ้น เพื่อให้คนได้รู้จักไก่ทอดของเขามากยิ่งขึ้น เนื้อทอง และวารินยังคงเป็นกำลังใจสำคัญให้กับวันชัย ทั้งสองคนช่วยเขาคิดไอเดียใหม่ๆ และแนะนำสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการเปิดสาขาใหม่ ฉันคิดว่าเราควรจะลองเปิดร้านในห้างสรรพสินค้าดูนะคะ ที่นั่นมีคนเดินผ่านเยอะมากเนื้อทองเสนอ ใช่ค่ะ และเรายังสามารถจัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อดึงดูดลูกค้าได้ด้วยวารินเสริม วันชัยเห็นด้วยกับความคิดของทั้งสองคน เขาจึงเริ่มดำเนินการตามแผนที่วางไว้ เขาใช้เวลาหลายเดือนในการเตรียมตัว และจัดการทุกอย่างให้พร้อมสำหรับการเปิดสาขาใหม่ ในวันเปิดร้านสาขาใหม่ วันชัยรู้สึกตื่นเต้น และกังวลเล็กน้อย แต่ด้วยกำลังใจจากเนื้อทอง วาริน และน้องนุ่น เขาก็สามารถก้าวผ่านความกังวลนั้นไปได้ ร้านสาขาใหม่ของวันชัยได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า ผู้คนต่างพากันมาลองชิมไก่ทอดสูตรพิเศษของเขา และหลายคนก็กลายเป็นลูกค้าประจำ วันชัยรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จที่เขาได้สร้างขึ้น และเขายังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาธุรกิจของเขาต่อไป ด้วยการคิดค้นเมนูใหม่ๆ และการให้บริการที่ดีที่สุดแก่ลูกค้า ในที่สุดวันชัยก็ได้เรียนรู้ว่าการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนั้น ไม่เพียงแต่ต้องมีความสามารถและความพยายามเท่านั้น แต่ยังต้องมีความกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า และการสนับสนุนจากคนรอบข้างที่ทำให้เขามีกำลังใจในการเดินทางสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง หลังจากที่ร้านสาขาใหม่ของวันชัยประสบความสำเร็จ เขาก็เริ่มได้รับความสนใจจากสื่อท้องถิ่น และนักวิจารณ์อาหารที่ต่างพากันมาลองชิม และเขียนรีวิวเกี่ยวกับไก่ทอดของเขา บทความและรีวิวที่ดีเหล่านี้ช่วยเสริมสร้างชื่อเสียงให้กับร้านของวันชัยมากขึ้นไปอีก วันหนึ่ง วันชัยได้รับการติดต่อจากรายการโทรทัศน์ชื่อดังที่ต้องการเชิญเขาไปออกรายการเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความสำเร็จและเคล็ดลับในการทำอาหารของเขา วันชัยรู้สึกตื่นเต้นและกังวลเล็กน้อย แต่ด้วยกำลังใจจากเนื้อทอง วาริน และน้องนุ่น เขาก็ตัดสินใจตอบรับคำเชิญนั้น ในวันที่ต้องไปออกรายการ วันชัยเตรียมตัวอย่างดี เขานำไก่ทอดสูตรพิเศษของเขาไปโชว์ในรายการ และแบ่งปันเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ในการทำอาหารให้กับผู้ชม การปรากฏตัวในรายการโทรทัศน์ทำให้ร้านของวันชัยได้รับความสนใจมากขึ้น ลูกค้าจากทั่วทุกสารทิศต่างพากันมาลองชิมไก่ทอดของเขา และหลายคนก็กลายเป็นลูกค้าประจำ ด้วยความสำเร็จที่เพิ่มขึ้น วันชัยเริ่มคิดถึงการขยายธุรกิจไปยังเมืองอื่นๆ เขาเริ่มวางแผน และศึกษาตลาดในพื้นที่ต่างๆ เพื่อหาทำเลที่เหมาะสมสำหรับการเปิดสาขาใหม่ เนื้อทอง น้องนุ่น และวารินยังคงเป็นกำลังใจสำคัญให้กับวันชัย ทั้งสามคนช่วยเขาคิดไอเดียใหม่ๆ และแนะนำสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการเปิดสาขาใหม่ ในที่สุดวันชัยก็ได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากความสามารถเพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากการมีเพื่อนที่ดี และการสนับสนุนจากคนรอบข้างที่ทำให้เขามีกำลังใจในการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และเขายังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาธุรกิจของเขาต่อไป หลังจากที่วันชัยได้ขยายธุรกิจไปยังเมืองอื่นๆความสำเร็จของเขาก็ยิ่งเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ร้านไก่ทอดของเขากลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง และมีลูกค้าประจำมากมายที่ติดใจในรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ วันชัยเริ่มคิดถึงการสร้างแบรนด์ของตัวเองให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น เขาตัดสินใจที่จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เช่น ซอสสูตรพิเศษที่สามารถนำกลับไปใช้ที่บ้านได้ และยังมีแผนที่จะเปิดคอร์สสอนทำอาหารสำหรับผู้ที่สนใจ เนื้อทอง และวารินยังคงอยู่เคียงข้างวันชัยเสมอ ทั้งสองคนช่วยเขาในการวางแผน และจัดการเรื่องต่างๆ เพื่อให้ธุรกิจของวันชัยเติบโตอย่างมั่นคง ฉันคิดว่าเราควรจะลองจัดเวิร์กช็อปสอนทำไก่ทอดให้กับลูกค้าดูนะคะ น่าจะเป็นที่สนใจมากเนื้อทองเสนอ ใช่ค่ะ และยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าด้วยวารินเสริม วันชัยเห็นด้วยกับความคิดของทั้งสองคน เขาจึงเริ่มจัดเวิร์กช็อปสอนทำไก่ทอด และซอสสูตรพิเศษให้กับลูกค้าที่สนใจ ซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีมาก ผู้คนต่างพากันมาร่วมกิจกรรม และเรียนรู้เคล็ดลับในการทำอาหารจากวันชัย ด้วยความสำเร็จที่เพิ่มขึ้น วันชัยรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เขาได้สร้างขึ้น และเขายังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาธุรกิจของเขาต่อไป ด้วยการคิดค้นเมนูใหม่ๆ และการให้บริการที่ดีที่สุดแก่ลูกค้า ในที่สุด วันชัยก็ได้เรียนรู้ว่าการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนั้น ไม่เพียงแต่ต้องมีความสามารถ และความพยายามเท่านั้น แต่ยังต้องมีความกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า และการสนับสนุนจากคนรอบข้างที่ทำให้เขามีกำลังใจในการเดินทางสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง หลังจากที่วันชัยได้ขยายธุรกิจ และสร้างชื่อเสียงให้กับแบรนด์ของเขาได้อย่างมั่นคง เขาก็เริ่มมองหาวิธีที่จะคืนกำไรให้กับสังคม และชุมชนที่สนับสนุนเขามาตลอด วันชัยตัดสินใจที่จะจัดตั้งโครงการฝึกอบรมสำหรับเยาวชนในชุมชนที่สนใจในด้านการทำอาหาร เขาต้องการให้โอกาสแก่เด็กๆที่มีความฝันอยากเป็นเชฟ หรือเปิดร้านอาหารของตัวเอง เนื้อทอง น้องนุ่น และวารินยังคงเป็นกำลังใจสำคัญให้กับวันชัย ทั้งสามคนช่วยเขาวางแผน และจัดการเรื่องต่างๆ เพื่อให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ ฉันคิดว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์มากเลยค่ะ วันชัย มันจะช่วยให้เด็กๆมีโอกาสเรียนรู้ และพัฒนาตัวเองเนื้อทองกล่าวด้วยความตื่นเต้น ใช่ค่ะ และยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ด้วยวารินเสริม วันชัยเริ่มดำเนินโครงการฝึกอบรม โดยเปิดรับสมัครเยาวชนที่สนใจ และจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่สนุกสนาน และเป็นกันเอง เขาแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ในการทำอาหารให้กับเด็กๆ และสอนเทคนิคต่างๆ ที่เขาได้เรียนรู้มาตลอดชีวิต โครงการนี้ได้รับการตอบรับที่ดีจากชุมชน ผู้ปกครอง และเด็กๆต่างพากันมาร่วมกิจกรรม และเรียนรู้จากวันชัย ด้วยความมุ่งมั่น และความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเอง วันชัยรู้สึกภูมิใจที่ได้เห็นเด็กๆมีความสุข และได้รับประโยชน์จากโครงการของเขา และเขายังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาธุรกิจ และโครงการเพื่อสังคมของเขาต่อไป ในที่สุด วันชัยก็ได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดจากสิ่งที่เขาได้รับเพียงอย่างเดียว แต่ยังวัดจากสิ่งที่เขาได้มอบให้กับคนอื่นๆ และการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีในสังคมที่เขาอยู่